สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือรายการ HorrorNightGaming วันนี้ผมก็จะมา cast เกม The ชื่อเกม The Maze นะครับที่เป็นเกมทางเน็ตที่เกี่ยวกับเขาวงกต เป็นเกมที่เล่นไปเนี่ยเล่นละผมเล่นแล้วนะเล่นไปแล้วห้ามชนขอบเด็ดขาดเพื่อผ่านด่านนะ แล้วเขาว่ากันว่าด่านสุดท้าย มันจะทำให้เราตกใจ มันจะเจอผี แต่ผมไม่รู้ว่าเลเวลไหนคือด่านสุดท้าย ไม่รู้อ่ะผมเอาหน้าออกแล้ว โอ้น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยมันใช้สมาธิในการเล่นนะแล้วทำให้เราลืมเตรียมตัวไปอ่ะ เขียวเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอ่ะ ไอ้สัส วิ นี่แหละนี่แหละนี่แหละเจอแน่เจอแน่ เพราะว่า ด่านสุดท้ายจะเป็นอย่างเงี้ย โอ้ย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  โอ้ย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  ไอ้เหี้ย <laughs> ทำเสียงหื่น เอ้ย จะออกมาแล้ว ต้องใช้สมาธิต้องใช้สมาธิต้องใช้สมาธิ ใช้สมาธิอ้าวเหี้ยชนผนัง อุ้ย น่ากลัว น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว มาคราวนี้กูไม่กลัวละ เลเวลสองไม่มีอะไร ไปต่อไปต่อ ไปต่อ เออหัวใจจะวาย อุ้ย อุ้ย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  โอ้ย ถึงนี้แล้วว่าไอ้เหี้ย ขนาดเล่นไม่เต็มจอเนี่ยผมไม่กล้าเล่นเต็มจอกลัว ไม่กลัวผีกลัวตกใจอะเอาละเอาละ กูต้องใช้สมาธิอย่างหนักเอ่ออย่าชนขออย่าชนขอ เหี้ย โอ้ โอ้ ขนลุกเลยอะไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ย อ้าวเหี้ย น่ากลัวสัตว์ครับ น่ากลัว เอาละครับก็จบการ cast เกม The Maze เพียงเท่านี้ฮะ ผมบอกแล้วจะ cast เกมหลอนๆตกใจตกใจนี่ไงพออย่างไอ้เหี้ย เอาละครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย